ก็ก็ คือการแสดงคือของบี้ก็มีมาเรื่อยๆ ก็อยู่ที่บทที่เราจะเราจะ เราจะลุยเรื่องอะไรครับ จริงๆผมก็เป็นคนที่ เอ่อ อยาก มีบทที่มันท้าทายมากครับ ที่อยากจะเล่นครับ แต่ปีนี้ผมจะทำเรื่องเพลงครับ มีอัลบั้ม อี พี After the Rain นะฮะตั้งตั้งแต่วันนี้ถึงปลายปีน่าจะปล่อยประมาณ ห้าหก เพลง ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะทุกสตรีมมิ่งแล้วก็ ทางเอ่อออนไลน์ก็ติดต่อติดตามได้ครับ B I E X U ครับตั้งใจจะปล่อยเพลงครับ
เป็นเพลงไทยเพลงจีนหรือเพลงผสม
ผสมครับ มีทั้งไทยจีนและภาษาอังกฤษด้วย ก็ฝากทุกคน แล้วก็ผมกำลังจะเปิดโรงเรียนด้วย ฝากโรงเรียนด้วยครับ โรงเรียน Next Idol ครับ ที่จะเกิดขึ้นในปลายสิงหาคมนี้นะฮะเป็นโรงเรียนที่สอนร้องเพลงสอนเต้น แล้วก็ เอ่อสอน acting ด้วย อยากจะ ผลักดัน T-pop ให้ไปไกลอีกครับ ก็ขอให้เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะสร้างไอดอลใหม่ๆ ให้กับประเทศไทยครับ
แต่ว่าคนก็ชื่นชมเป่าเปามากอยู่จากคลิป
ได้เลือด ได้เลือดพ่อมาอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆเขาได้เลือดแม่ด้วยนะ ถ้ารู้ว่าแม่นี่เต้นเก่งนะ
ไม่มีใครเห็นแม่เต้น
<laughs> ครับจริงๆ เด็กๆเขาก็มีฝันของเขาแหละ ก็เราก็ support เขาให้เต็มที่ครับ เขาอยากจะเป็นอะไรผมก็ support ตลอด
ตอนนี้คือเส้นทางเขาชัดแล้ว
เออชัดไหมเหรอ เขาก็มีบอกว่าหนูอยาก หนูอยากเป็นเหมือนป๊าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมบอกเขาตลอดนะ คือคืออย่าเอาป๊ากับมามีเนี่ยเป็นตัวอย่างของความสำเร็จ คือเราต้องไปดูอาชีพหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ หลาย ๆ หน้าที่การงานของแต่ละฝ่ายเนาะว่าสุดท้ายแล้วเราชอบอะไร ไม่ใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยป๊าม้านี่คือ success แล้วนี่เก่งแล้วหนูอยากเป็นเหมือนป๊าม้าอันนี้อันนี้ไม่เอา อันนี้เราจะสอนลูกแบบนี้ครับอย่าอย่ารู้สึกว่าป๊านี่อยู่บนเวทีมันเฉิดเฉิดฉายเรื่องแสงแบบสวยเป็น star อย่างเงี้ยคือมันมีอีกอย่างอื่นหลายอย่างมากที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสอนเขาตลอด แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเขาแบบหนูก็ยังอยากเป็นไอดอลหนูก็อยากเป็นศิลปินก็ผลักดัน support
ก็คือใช้ช่วงวันนี้ในการเขาค้นหาตัวเองอย่างเต็มที่เลย
ใช่ครับ ระหว่างที่เขาอยากเป็นไอดอลเนี่ย ผมก็ผลักดันก็ลองดูหาทางของตัวเองให้ได้ครับ
สุดท้ายพี่อยากถามว่าพอ plan ต่างๆของที่ไทยอ่ะปีนี้คือพี่จะอยู่ไทยแบบยาวๆใช่
ปีนี้เหรอฮะปีนี้เอ่อ plan ของผมนะตอนนี้ยังเป็น plan ที่อยู่อยู่ไทยยาวๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็รับงานที่ไทยเยอะขึ้นครับ แล้วก็ เอ่อตั้งใจที่จะทำเพลงในไทยฮะก็ ก็อยากจะทำให้มันดีครับ เป้าหมายในปีหน้าปีต่อๆไป ก็จะทำเพลงออกมาหลายๆเพลงนะครับ ก็อยากจะทำงาน เพลงให้มันปังให้มัน work ครับ เพราะว่าทุกอย่างของผม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องทำนองมิวสิกวิดีโอคือผมอยู่ในช่วง process ที่ทำเองเกือบทั้งหมด ก็อยากจะให้ทุกคนช่วย support บี้ชีคนนี้นะครับ กับวงการเพลงอีกรอบครับ